สาวเฟย์ตอบอย่างมั่นใจอนาคตชัดเจนมากไม่เกิน ห้า ปีแต่งงานอย่างแน่นอน แถมหลายคนยังจับตามองถึงความสัมพันธ์ระหว่างสาวฟางและหนุ่มว่านธนกฤตส่อแววเลิกลากันแล้วหรือเปล่า หลังฝ่ายหญิงพูดแบบนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับถึงกับใจแป้ว
ต้องบอกว่าเป็นสองพี่น้องคนดังที่ได้รับความสนใจในเรื่องของความรักไม่น้อยค่ะสำหรับเฟย์พรปวีณ์และฟางธนาธรซึ่งผู้น้องอย่างเฟย์กำลังหวานฉ่ำกับพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างบอยปกรณ์ส่วนผู้พี่อย่างฟางก็กำลังมีข่าวรักสะดุดกับนักร้องหนุ่มชื่อดังอย่างว่านธนกฤตและเมื่อทั้งคู่ได้ไปร่วมงานแต่งงานของสาวนัตตี้และพี่แมนและถูกสาวก้อยและทีมสัมภาษณ์ทำคอนเทนต์ถามถึงเรื่องแต่งงานจึงกลายเป็นประเด็นขึ้นมาให้จับตามองในทันที โดยสาวฟางเนี่ยก็ได้ถูกจับตามองอีกครั้งว่าข่าวเลิกกับหนุ่มว่านจะเป็นความจริงหรือเปล่า เนื่องจากคำถามที่ว่าคิดว่าจะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่ สาวฟางก็ตอบกลับทันทีว่าถ้าเจอคนที่ใช่ก่อนอายุ สี่สิบ นั่นเลยเป็นเหตุให้ถูกจับตามองถึงความสัมพันธ์อีกครั้งตามที่เสนอข่าวไปข้างต้นนั้น แต่ในขณะที่ด้านสาวเฟย์กำลัง in love สุดๆ โดยเธอบอกว่าไม่เกิน ห้า ปีต่อจากนี้แต่ง กองเชียร์บอยเฟย์ที่อยากเห็นทั้งคู่ลงเอยกันถึงวันนั้นเรียกว่าเตรียมเฮกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวินาทีที่ก้อยและสาวคิมเนี่ยถามคำถามนี้ทั้งสองคนกันเลยดีกว่าค่ะ
คะ ไม่โสดค่ะ โสดไหมคะ เอ้ยไม่โสด แป๊บนึงไอ้เมย์ ขอสามคำสำหรับเจ้าบ่าวของเราในอนาคต
หล่อ น่ารัก หล่อมาก
เอาใจหนู
ๆใจดี ตามใจ รักครอบครัว
อ่าแต่งหรือไม่แต่งแตกต่างกันยังไง
แต่งจำเป็นอยากอยู่ด้วยกัน ไม่ค่อยอยู่ด้วยกันอยากอยู่ด้วยกัน
เป็นเรื่องของความมั่นคงคุณฟาง
เห็นด้วยค่ะ
คิดว่าจะแต่งงานอายุเท่าไหร่
ตอนนี้ก็ได้แต่งเลยได้ไหม
ไม่เกินห้าปีต่อจากนี้อ่ะ
ถ้าเจอคนที่ใช่ก่อนสี่สิบ
อ่ะก่อนติด safe มากแต่โอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณ
จากคำตอบดังกล่าวของสาวฟางทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆกลับมาสงสัยอีกครั้งว่าคำตอบนี้ส่อแววเลิกลากับหนุ่มว่านแล้วหรือเปล่า เช่นฟางกับว่านเลิกกันแล้วเหรอคะ ฟังคำตอบแล้วคิดว่าน่าจะใช่ค่ะ ถ้าเจอคนที่ใช่ก่อน สี่สิบ ตอบแบบนี้แฟนคลับใจแป้ว ถ้าเจอคนที่ใช่เลิกกันแล้วเปอร์เซ็นต์สูงมากฟางกับว่านยังไม่ได้ประกาศว่าเลิกกันนะคะ อาจจะทะเลาะกันนะ เลยโพสต์แบบนั้น รอความชัดเจนกว่านี้ดีกว่า ฟางตอบแบบคนโสดเลย นี่คิดว่าข่าวลืออาจจะเป็นจริง ที่ตอนนั้นว่านลงคลิปร้องเพลงกับฟาง คือน่าจะลงงอมากกว่า เพราะฟางก็ไม่ได้ลงอะไรต่อเลย เปอร์เซ็นต์เลิกน่าจะสูง อย่างไรก็ตาม ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นี้ยังดีอยู่หรือไม่อาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือ คงต้องรอให้ทั้งสองคนออกมาเผยความสัมพันธ์นี้ด้วยตัวเองแล้วล่ะค่ะ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาค่ะหลังจากที่ ทางก้อยและสาวคิมเนี่ยได้ไปทำคอนเทนต์ถามถึงเรื่องการแต่งงานในงานแต่งงานของนัตตี้และพี่แมนนั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าก็ถามถึงเพื่อนซี้เพื่อนสนิทสาวเฟย์และสาวฟางค่ะโดยสาวก้อยและสาวคิมเนี่ยก็ได้ถามทางด้านสาวเฟย์ว่าจะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่และเมื่อไหร่ทางด้านสาวเฟย์เนี่ยก็ได้ตอบออกมาบอกว่าไม่เกินห้าปีนับจากนี้แต่งงานอย่างแน่นอนแล้วทางด้านสาวฟางซึ่งก็ได้ตอบออกมามีนัยยะสำคัญหลายคนเนี่ยก็ต่างจับตามองมากๆกับคำพูดที่สาวฟางเนี่ยพูดบอกว่าถ้าเจอคนที่ใช่ก่อนอายุ สี่สิบ แต่งแน่นอนอางานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายคนก็เป็นห่วงมากๆค่ะสำหรับคู่นี้หลายคนเนี่ยก็ต่างจับตามองมากๆว่าสรุปแล้วเนี่ยสาวฟางกับว่านธนกฤตเนี่ยเลิกลากันแล้วหรือเปล่าหลายคนก็เป็นห่วงแล้วก็ต่างจับตามองความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวค่ะ ทางเพจมาดามเม้าท์ก็แอบเป็นห่วงกันด้วยนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็เป็นกำลังใจให้กับสองคู่นี้กันด้วยนะคะและเหนือสิ่งอื่นใดก็รอฟังจากปากทั้งสองคนกันเองว่าสรุปแล้วเนี่ยเลิกลากันแล้วจริงหรือเปล่าตามที่ข่าวลือออกมาอ่ะก็รอรุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ